ฟาร์มเฮาส์อบใหม่ทุกเช้า
สวัสดีครับฟาร์มเฮาส์ครับ
ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา หอมนุ่มฟูเด้งทุกเช้าอร่อยถูก
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ส่งความสุขหอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
กล้าเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงครับ ผมรับไม่ได้
อาหารเช้าพร้อมแล้วครับที่รัก
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย ร้อยแคล คิม love เลยเนสวีต้า
ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็มสิบสิบบาทห้ามพลาด
โอ้โห ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
ชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะต้องลอง
ไม่แพงไม่แพงเลยครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดีเดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ